สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ วันนี้เช้านี้นะครับดูแสงพระอาทิตย์ครับโอ้โหหยอดแสงลงมาตั้งแต่เช้าๆแบบนี้นะครับสีทองเหลืองอลามลำพันธ์ เอ๊ะเขาบอกว่าอัมพันธ์หรือเปล่า <laughs> สีทองเหลืองอลามอัมพันธ์นะนี่แบบนี้นะ เต็มเลยเต็มพื้นที่เต็มน่านน้ำเต็มตรงนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับ เนื่องจากเมื่อวานที่มาเช้านะครับ ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ผมได้นะครับ ในช่วงเช้าเหมือนกันนะครับ แผนบรรยากาศรอบๆให้ชมนะครับอากาศหนาวนะครับช่วงนี้น้ำค้างและหมอกลงช่วงเช้านะครับ ผมเจอกับ เรือน้ำมันหนึ่งลำครับ นี่นะครับเป็นช่วงเช้าที่ผ่านมานะ ผมได้บันทึกได้นะครับกับเรือน้ำมันลำนี้นะครับ วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยแต่ดูค่อนข้างมันสูงสูงนะครับ อืมตอนแรกๆที่ผมเคยถ่ายได้นะมันจะต่ำกว่านี้นะ แบบนี้มันเหมือนไม่มีน้ำมันหรือเปล่าเป็นเรือเปล่าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับพี่ๆท่านใดมีความรู้นะครับคอมเมนต์พูดคุยบอกผมด้วยนะครับเอ๊ะแล้วที่ผมสังเกตเห็นนะครับ <coughs> ลำนี้นะครับ เบอร์สามนะครับ ลำนี้เพิ่งถ่ายได้ครั้งแรกนะเบอร์สามนะครับครั้งก่อนผมถ่ายได้เบอร์สองกับเบอร์ห้านะครับนี่ครั้งนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะเบอร์สามครับ พี่เขากำลังจะมุ่งหน้ามุ่งตรงนะครับไปทาง บางปะอินนะครับผ่านสะพานตรงด้านหน้าไปนะครับแล้วก็ จะไปทางวัดไก่เตี้ยนะครับแล้วก็ออกทางบางปะอินนะครับมุ่งหน้ามุ่งตรงไปสู่ปากน้ำได้นะครับออกทะเลได้นะครับออกอ่าวไทยได้เเขาบอกว่าเรือแบบนี้เรือน้ำมันแบบนี้วิ่งยันนู่นเลยนะครับยันในทะเลเลยนะออกทะเลได้เลยนะครับภาพบรรยากาศเช้าๆสวยๆมันเป็นแบบนี้นะผมก็ตื่นเต้นนะครับเจอกับลำนี้อือหือ นึกถึงตอนเล็กๆเลย ตามหาดราก้อนบอลแซดนะครับที่มีหลายๆลูกนะแต่ละลูกอันนี้ผมมาตามหาเรือน้ำมันนะครับว่า number ที่เท่าไหร่เท่าไหร่บ้างนะครับโอ้ผมจะติดตามดูครับว่ามีสักกี่กี่เบอร์นะครับถ้าผมถ่ายได้นะผมจะนำมาเสนอท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับแล้วก็อันนี้ก็อยากรู้ด้วยว่าเป็นเรือเรือน้ำมันเปล่าหรือเปล่านะเขาเขาเขาจะแล่นไปไหนกัน ตอนเช้าเช้าแบบนี้นะครับ อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครับเดี๋ยวต้องติดตาม เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ นั่ง ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆดื่มด่ำบรรยากาศตอนเช้านะครับ ไม่ทันไรนะครับมีมาอีกหนึ่งลำครับนี่ ลำนี้นี่พอมาถึงนะนกนักบินเลยนะเสียงกระหึ่มนะครับบีบแตรลั่นมาตั้งแต่นู่นเลยนะครับ นี่นะครับผมแล้วมาบีบแตรลั่นๆให้ปูพระเครื่องได้ยินด้วยนะผ่านหน้าปูพระเครื่องไปอีกหนึ่งลำนะ ตรงนี้ใกล้ชิดเลยผมมาอยู่ตรงโป๊ะหน้านะครับเอ๊ะ กำลังชมนกชมปลานะครับดูวิวสองฝั่งริมแม่น้ำป่าสักอยู่นะครับเอ๊ะลำนี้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 เบอร์ห้า อ่าลำนี้เบอร์ห้าเบอร์ห้าเป็นลำที่ผมเคยถ่ายได้ลำแรกนะลำแรกเลยที่เคยถ่ายได้ว่าเป็นเรืออะไรและตอนนั้นก็รู้กันแล้วว่าเป็นเรือน้ำมันนะครับนี่วันนี้กลับมาเจออีกแล้วเบอร์ห้ามาช่วงเช้าด้วยระยะไม่ห่างกันมากนะเวลาแต่ว่า เขาไปไหนกัน ช่วงเช้าแบบนี้นะครับแล้วเรือมันก็สูงเหมือนกันด้วย เนี่ยเห็นไหมครับสีดำๆที่พ้นจากขอบน้ำอะครับตรงตรงใต้ท้องเรือ มันดูสูงอะครับมันดูสูงขึ้นปกติผมเห็นน่ะมันจะต่ำๆลงนะครับปิ่มๆน้ำไปอันนั้นผมสันนิษฐานว่ามันมีน้ำมันแต่ถ้ามาเรือแบบนี้มันเป็นเรือเปล่าหรือเปล่าเนาะ แต่รวมๆแล้วนะครับมันทรงพลังทั้งหมดนะครับและลักษณะมันก็เหมือนกันมันต่างกันที่ผมบอกครับตัวเลขอะ สามสองห้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ตัวเลขของ number เรือครับนี่เข้าโค้งฉิวๆวิ่งพิ้วไปแบบนี้นะ บนน่านน้ำแม่น้ำป่าสักแล้วมุ่งหน้าตัดเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผู้ผ่านหน้าวัดบางกระจะไปนี่มันสวยจริงๆนะครับตรงนี้ผมบอกท่านผู้ชมเลยนะครับ มาเลยครับมาเที่ยวอยุธยา ผมยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่นี่สวยจริง กำลังว่าจะถอนกำลังกลับแล้วนะครับเป็นช่วงสายแล้วนะครับ <coughs> พระอาทิตย์เริ่มขึ้นมามีแสงที่มันเต็มเปี่ยมแล้วนะครับกำลังจะถอนกำลังกลับครับเฮ้ยอีกหนึ่งลำครับมาอีกหนึ่งลำครับโอ้เช้าวันนี้นะสรุปนะสามลำที่ผมเจอนะครับเบอร์สามเป็นลำที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะครับและลำนี้เบอร์สองครับ เบอร์สองเป็นอตอนถ่ายได้ครั้งที่สองเบอร์ห้าถ่ายได้ครั้งแรกนะครับวันนี้เจอห้า สามสองโอ้โห สุดยอดครับ วันนี้เราสรุปมีกี่ลำโอ้อันนี้แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่านะ มันชักเริ่มสนุกกับการถ่ายทำอีกแล้วนะ เราอยากรู้ว่ามีกี่ลำเดี๋ยวผมจะลองลองสัมผัสไปเรื่อยๆนะลองหาไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าได้เจอลำไหนที่ที่ยังไม่เคยถ่ายอีกเดี๋ยวมาให้ชมอีกนะครับอย่าลืมนะ ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคอมเมนต์พูดคุยนะครับมีรายละเอียดอะไรนะครับยังไงมีความรู้เพิ่มเติมอย่างไรนะครับบอกกันนะครับผมจะได้เอามาถ่ายทอดในคลิปนะครับวันนี้นะ ผม จบบรรยากาศด้วยเรือน้ำมันสามลำ และครั้งหน้ามาว่ากันครับ ช่วงท้ายของรายการนะครับปูพระเครื่องขอกราบอาราธนานะครับคุณพระเดชคุณพระคุณนะครับอำนาจคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับคุ้มครองผู้พี่นักเดินเรือทุกๆท่านนะครับ พรุ่งนี้เช้าวันเสาร์นะครับกลับมาพบกับเรื่องราวของพระเครื่องนะครับไปกับผมนะครับปูพระเครื่องครับ